การถอนฟันคุดเป็นขั้นตอนสำคัญในการเตรียมตัวจัดฟันใส เพื่อสร้างพื้นที่ให้ฟันเรียงตัวได้ดีขึ้น แต่หลังจากการถอนฟันควรดูแลแผลอย่างถูกวิธี เพื่อให้แผลหายเร็วและลดความเจ็บปวด วันนี้เรามี 8 เคล็ดลับง่ายๆ ที่จะช่วยให้การฟื้นตัวเร็วขึ้นและลดความเสี่ยงของการติดเชื้อ 1. จับผ้าก๊อซไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง และหลีกเลี่ยงการบ้วนน้ำลายหรือเลือดอาจจะทำให้เลือดหยุดไหลช้า 2. ห้ามแคะหรือดูดบริเวณแผลเพื่อป้องกันไม่ให้แผลเปิดหรือเลือดออกซ้ำ 3. แปรงฟันและทำความสะอาดบริเวณแผลเบาๆ เพื่อรักษาความสะอาดโดยไม่ทำให้แผลระคายเคือง 4. งดรับประทานอาหารร้อนจัดหรือรสจัดเพื่อป้องกันการระคายเคืองและการติดเชื้อ 5. งดสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งอาจทำให้แผลหายช้าลง 6. หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายหนักๆ 7. ให้ประคบเย็น 24 ชั่วโมง หลังจากนั้นให้เปลี่ยนมาประคบร้อน 8. ทานยาและรับประทานยาตามที่แพทย์สั่งให้ครบถ้วน การดูแลแผลหลังผ่าฟันคุดเป็นขั้นตอนสำคัญที่ช่วยให้ฟื้นตัวได้เร็ว และพร้อมสำหรับการจัดฟันใสอย่างมีประสิทธิภาพ อย่าลืมทำตามคำแนะนำจากทันตแพทย์อย่างเคร่งครัดเพื่อให้รอยยิ้มที่สวยสมบูรณ์แบบของคุณอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม